ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปแล้วก็กดติดตามกดถูกใจกันได้เลยนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo วันนี้เราอยู่กันในเกม Ark survival evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็วันนี้ปกติต้องเป็นคิวของ Ark PC นะครับผมแต่ว่า คือมันติดพันตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะคือคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ไปฟาร์มใช่ไหมไปฟาร์มที่เกาะคาโน่นะครับผมพอฟาร์มถึงเวล40แล้วเนี่ย49แล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันขึ้นช้านะเดี๋ยวพี่จะไปฟาร์มต่อจากที่ครั้งที่แล้วเนาะ ครั้งที่แล้วนะครับพี่ทำยา engram ใช่ไหมครับผมปลด engram เนาะแล้ววันนี้พี่ก็มีอีกยาตัวหนึ่งจะมาแนะนำน้องๆนะครับผมเป็นยาที่สามารถช่วยเวลนะครับผมมันจะสามารถเพิ่ม EXP ให้น้องๆอีก 50% นะครับผมเนาะมันได้เขียนไว้บวก 50% ในตัวยามันนั่นแหละ โอเคแต่สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับผมก็คือไข่มุกนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดเลยคือเขาของ รู้สึกว่าพี่จะไปหามาจากเจ้าตัวแรดนะครับผมที่มันอยู่ในแมปหิมะนะครับผม ก็คือไปตีมันแล้วเราก็จะได้เขามาเขานอไม่ใช่เขานอแรดนะครับผมโอเค ก็ของที่ต้องเตรียมก็มีตามนี้เลยครับเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปไว้ให้นะครับผมก็มีไข่มุก2อันแล้วก็นอแรด5อันแล้วก็ของพวกนี้อีกเนี่ยตามรูปที่พี่ขึ้นให้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มคราฟกันเลยพี่มีนอแรดอยู่3มีอยู่10อันก็จะได้ประมาณ2นะครับผม2ถ้วย เป็นยาจะเป็นยาสีฟ้านะฮะยาตัวนี้เวลาเรากินเข้าไปเนี่ยสมมุติว่าเรามี EXP คูณ2ถ้าเรากินเข้าไปก็มันก็ยังคูณ2เราต้องหาเพิ่มนะครับผมเพราะว่า มันนับคูณแบบนี้ก็2คูณ1ก็ได้2ใช่ไหมครับมันก็ไม่เพิ่มใช่ไหมเราก็ต้องไปหาเพิ่มอีกก็คืออาจจะเป็นการซื้อหรือไปเก็บกล่องนะครับผมมันก็จะเพิ่มอีกเดี๋ยวอธิบายแล้วไม่เห็นภาพป่ะเดี๋ยวไปหน้าถ้ำเยติกันเลยดีกว่าพี่จะไปฟาร์มไปนั้นนะครับผมไปเจอกันหน้าถ้ำเยติ โอเคนะครับผมพี่ก็มาถึงถ้ำเยติเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก่อนที่น้องๆจะมาฟาร์มที่ถ้ำนี้ครับผมกรุณาเตรียมของมาด้วยนะน้องๆมันโหดมากถ้ำนี้นะบอกเลยนะน้องๆไม่เตรียมของมาเนี่ย <laughs> ก็คือพี่มีเกาะนะครับผมเป็นเกาะสีฟ้าที่พี่ทำไว้แล้วเนาะโอเคก่อนที่เราจะเข้าไปฟาร์มนะครับผมเรากดคูณ2ดูโฆษณาคูณ2ก่อนนะครับผมอ่ะเรียบร้อยอันนี้พี่กดคูณเรียบร้อยแล้วนะพี่ตัดช่องนั้นออกไปตอนนี้พี่จะได้คูณ2ถูกไหม2โอเคเราได้คูณ คูณ2เสร็จปั๊บอ่ะเดี๋ยวพี่ซื้อ EXP คูณ3ด้วย โอเคครับผมตอนนี้เราซื้อคูณ3แล้วตอนนี้เรามี6แล้วนะครับผมโอเค อ่ะเราจะกินยานี้เข้าไปอีกปั๊บมันก็จะกลายตอนนี้เรามีทั้งหมดเป็นคูณ7แล้วนะครับผมโอเคเราได้ EXP คูณ7อย่างนั้นก็บวกเลยครับผมเข้าถ้ำเยติเลยและพี่ก็จะไปเอาบวก15เอ้ย <laughs> ไม่ใช่เอาบวก15พี่ก็จะไปเก็บกล่องในถ้ำด้วยนะครับผมไอ้กล่องที่มันมี Emperor Note นะครับผมก็จะไปเก็บกล่องเสร็จก็จะได้เป็นคูณ15นั่นเองคือวันเนี้ยพี่จะแบบคูณ15ไปเลยเนาะ เฮ้ยเยติใจเย็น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  โอ้โหเดี๋ยวต้องวิ่งหนีมันก่อนนะค่อยๆใจเย็นๆตอนนี้พี่เวล49นะครับผมอ้าวเฮ้ยหายเฮ้ย <laughs> คือตอนเนี้ยพี่เวล49นะครับผมตอนนี้พี่เวล49เนาะก็เดี๋ยวจะดูกันซิว่า ประมาณเนี่ยเดี๋ยวพี่จะฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ยในคลิปที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยว่ามันจะได้เวลเท่าไหร่นะครับผม ไป อ้าวเฮ้ยมันหายไปไหนหมดวะ อะดิอะดิเอ๊ะ <laughs> โอเคเราเริ่มจากค้างคาวการเริ่มจากค้างคาวก็เป็นโอ้โหเดี๋ยวหมาโอ้ยหมามาเต็มเลยโอ้ยเจ้าน้องบอกเลยนะครับผมว่ามันเวลสูงนะอันนี้พี่เล่นในโหมด hard นะผมดูดิค้างคาวเวล400กว่านู่นโอ้หมาป่าเวล300มันก็ค่อนข้างที่จะ damage แรงอยู่นะฮะก็เตรียมกล่องเตรียมเกาะเตรียมยาอะไรมาให้ดีเนี่ยบอกโอ้ยดูมันกัด แล้วไอ้ถ้ำเนี่ยถ้าเกิดมันกัดมากๆนี่ bug กระเด็นออกไปข้างนอกเลยเนี่ยผมติดไปอยู่ใต้ map นะพี่โดนแล้วนะ ถึงขนาดต้องยอมตายแล้วก็แบบ re-save กลับแล้วผม <laughs> ไม่งั้นแบบโอ้โหเราลงไปจมอยู่ใต้พื้นเราขึ้นมาไม่ได้เนาะ โอเคเดี๋ยวพี่ up damage ไปก่อนตอนนี้โอ้โหดูดิแป๊บเดียว49เป็น45 55แล้วนะจาก49เป็น55แล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่จะรายงานแบบ real time เลยนะครับผมเลเวลของพี่เนี่ย โอเคตอนนี้พี่เก็บกล่อง Emerald Note ได้ทั้งหมดคูณ15แล้วตอนนี้บอกเลยว่า โอ้โห เวลว่าน่าจะพุ่งกระฉูดนะเพราะฟาร์มที่เกาะคาโน่นะครับผมมันน่าจะไม่ขึ้นเยอะแต่ถ้าฟาร์มในถ้ำเยตินี่โอ้โหไวแน่นอนนะครับผมมาลองดู อันนี้เวล300กว่ามา มาดิ มา มาดิมาดิมาดินี่ผมเป็นไงคูณ15นะครับผมคูณ15นะ โอเคคูณ15ได้4เวลเป็น60แล้วนะครับผมนี่ไม่กี่นาทีเองนะนาทีกว่าๆนี่เวล60แล้วนะครับผมจาก49นะ เอาดิเอาดิ <laughs> โอเคมา มาดิมาดิมา มา มาดิมาดิ มาโอ้โหมันเยอะแยะจริงๆต้องบอกว่าสัตว์ไดโนเสาร์ในถ้ำนะผมหรือจะเป็นสัตว์ในถ้ำก็เหมือนกันจะเป็นตัวอะไรเพราะไอ้เจ้าหมาเนี่ยมันไม่ใช่ไดโนเสาร์เนาะ เขาต้องเรียกมันเป็นสัตว์ในถ้ำหรือไดโนเสาร์ในถ้ำนะครับผม ในถ้ำนี้น่าจะไม่มีไดโนเสาร์พี่คิดว่า มีปะไม่มีเนาะมันน่าจะมีสัตว์ในถ้ำนี้แล้วกันเอาเป็นเยติก็เป็นลิงแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่ไดโนเสาร์โอเคสัตว์ในถ้ำนี้เนี่ยผมมันก็ค่อนข้างจะเวลสูงนะผมโดยเฉพาะเยติเนี่ยจะได้ XP ค่อนข้างเยอะเลยโอ้ดูเลือด เดี๋ยวต้องใช้ step นี่เอาโล่มากัน การปั๊บสวนการอุ้ยมีการไม่ทันเดี๋ยวจังหวะการปั๊บ จังหวะโอ้ยไม่ทัน มา การ อันนี้ทันไว้ <laughs> นี่นะครับผมก็ใช้ดาบได้ดูเมื่อกี้มันเวล500กว่าเลยนะ โอ้โหดูตัวเดียวโอ้โหตอนนี้67แล้วนะครับผมกี่นาทีเนี่ยไม่กี่นาที67แล้วนะผม 2-3 นาทีก็67แล้วเนาะจาก49เนาะแม่ไวเลยผมทำมันเล่นไป แล้วคิดดูนะถ้าเกิดฟาร์มแบบเนี้ยทั้งวันน่ะน้องน้องไม่เวล100ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนาะ <laughs> แต่ก็ ต้องหาเตรียมไอ้นี่มาด้วยนะครับผมเอมเบอร์เนาะกดดูโฆษณาลงท่งลงถ้ำอะไรมันได้เอมเบอร์ เราจะได้มีไว้ซื้อคูณ3เนี่ยผมเราได้คูณเยอะๆเนาะแล้วก็ไปหายาแบบที่พี่ทำเนี่ยเอามาลองดู มา แต่พี่ก็ยังแนะนำอยู่คำเดิมนะผมว่าฟาร์มแค่เวล99พอเนาะเราจะได้สามารถกดเนี่ยคูณได้เนี่ยผม ไม่ต้องถึง100หรอกเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไปจับกิฟฟอนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเวลถึง100มันก็น่าจะได้เวลสูงๆอยู่มั้ง อาจจะต่ำมาจากนั้นก็หน่อยก็ไม่เป็นไรแล้วครับผม <laughs> โอเค ไปต่อครับผม ลุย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  โอเค ดูนะต้องบอกว่าอันนี้พี่ไม่ได้ปรับคูณนะไม่ใช่ว่าน้องๆเห็นแล้วพี่ปรับคูณมาหรือเปล่าอย่างงู้นอย่างงี้พี่เล่นโหมดออฟไลน์นะผมออฟไลน์มันปรับคูณไม่ได้นะผมน้องๆ <laughs> ไม่ใช่ออนไลน์นะเล่นออฟไลน์มันปรับคูณไม่ได้นะก็ตามไหนก็ยังไงก็อย่างนั้นเลยนะผมโอ้ยแต่มันโอ้ยเดี๋ยวมันเยอะ เยอะไปเยอะไปเยอะไปโอ้ยโอ้ยเยติมเยอะอย่างนี้นี่อย่าไปบวกกับมันตรงๆโอ้ยมันไม่ เอ้ยเดี๋ยว <laughs> บอกกับน้องๆอย่าไปบวกกับมันตรงๆตัวเองวิ่งเข้าไปซัดซะแล้ว <laughs> มาดิมาดิมามามาดิ มาดิ ยัง ไหนเอาไงเอาไงเราเอาไงเอาขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้เอามันขึ้นได้ <laughs> มันโธ่ไอ้นี่ เดี๋ยวเราต้องลากให้มันขึ้นไม่ได้มันติดบั๊ก อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละยังมีกระดึบกระดึบอยู่ด้วยกระดึบกระดึบโอ้โหเดี๋ยว ยิงฟรียิงฟรีอย่างนี้ยิงฟรียิงฟรีสิยิงฟรีสิ เอา หมดลูกกระสุนหมด ติดบั๊กขึ้นไม่ได้แล้วสิเราอะเอามานี่เราอีกตัวมานี่ เรียกแล้วก็มาสิเรียกแล้วก็มาสิทำไมไม่มา ทำไมไม่มาทำไมไม่มา ไอ้เจ้านี่ โอเค ตอนนี้ก็72แล้วนะครับผมก็ปาไปประมาณ 5 นาทีได้มั้งอันนี้พี่เดานะน่าจะ5 นาทีนะ เวล72แล้วนะครับผมตอนนี้ มา มา5 นาทีเวล72 5 นาทีเวล72อย่ามาเดี๋ยวนะถ้ายิงอย่างนี้มันจะเปลืองลูกกระสุนเราไปบ้างมันเหมือนมันโดนไม่ค่อยจังๆเนาะ damage มันจะน้อยเอานะไปเดี๋ยวเราไปตรงนู้น มาดิ ไม่ไงไม่ไงไม่ไง ไม่ไง ไหนล่ะไหนล่ะไหนอีก ว่ายน้ำเหรอว่ายน้ำเหรอก็มอน จะมีสัตว์ในถ้ำนี้นะครับผมมันก็จะแบบ เลเวลสูงเนาะมันเลยทำให้ค่า XP เราค่อนข้างเยอะ บวกกับในถ้ำมันมีกล่องด้วยนะ พอในถ้ำมีกล่องเราก็ฟาร์มสบายเนาะ ดูเด็ level up อีกแล้ว ไหน อะไรเอาไงเราฮะ เอาไงเอาไงโอ้ยตัวนี้มันขึ้นมา เดี๋ยวใจเย็น เอ้ย เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวดาบฟัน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 ไปดิดาบฟันไป ดาบนี้พี่ได้มาฟรีเนี่ยผมต้องว่าดาบนี้พี่ได้มาจาก quest Terror Bird เนาะ น้องๆก็ไปหาทำ quest Terror Bird มาได้เนี่ยผมมันให้ดาบแรงอยู่นะ ไปหาทำมานะผมเนี่ยดาบเนี่ยก็แรงอยู่เหมือนกันส่วนโล่นี้เนี่ยผมพี่ไป drop มาจากถ้ำพิษนะฮะก็คือเอาแมงมุมเข้าไปใน EP เก่าๆเนี่ยผมการลงถ้ำการหาดาบที่มีหมดแล้วนะครับผมก็ ไปดูกันได้เลยเนี่ยผมพี่จัดเรียงไว้ใน playlist นะครับผมของ Ark 2 เนาะArk 1 ก็มีเหมือนกัน ซีซั่น1ก็มีของซีซั่น2ก็มีนะครับผม แต่ของซีซั่น1นี้จะเป็นของ medium นะผมแต่ซีซั่น2นี้จะเป็นของ hard ก็ดูกันได้ครับผม โอเคก็พอเราฟาร์มมาถึงพี่จะเป็นคนแบบฟาร์มแค่ครึ่งถ้ำนะผมแล้วก็จะออกไปข้างนอกแล้วค่อยกลับเข้ามาใหม่นะผมในถ้ำมันจะได้รีไดโนเสาร์จะได้เกิดใหม่นะครับผม วิธีนี้ก็ทำกันได้นะผมแล้วก็อย่าลืมเตรียมเกาะเตรียมอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับผม เพราะว่าเกาะเนี่ยถ้าเกิดเราเกาะแตกเราจะโดนในนี้หนักมากนะฮะต้องบอกว่า <laughs> เกาะมีผลต่อเรามากๆเลยนะผมชุดเกาะเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้พี่เวล49ใช่ไหมพี่ก็โดนไม่ค่อยจะแรงเนาะเห็นป่ะ ถ้าเรามีเกาะนะผมแต่ถ้าเกิดเราไม่มีเกาะก็โอ้ไม่ไหวนะฮะ ต่อให้เราทำเกาะขาวมาก็ช่วยอะไรเราไม่ได้นะผมโดนตบ2ทีน่าจะลงไปกองกับพื้นนะ โอเคมา หมดยังไม่หมด มาดิ โอ้ตอนนี้คูณ15ของพี่ก็ยังขึ้นยังได้อยู่นะครับผมยังฟาร์มได้อยู่ ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นช้าลงนะครับผมแต่ก็ประมาณ 3-4 ตัวเนาะ เวลทีขึ้นทีนะครับผม คือเวลอ่ะมันขึ้นช้าก็จริงนะครับผมน้องๆแต่ถ้าเกิดน้องๆมีความขยันหรืออยากจะแบบเฮ้ยเราไม่เบื่อง่ายอ่ะสมมติเนี่ย ถ้าเราฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็จะเวลสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ มันไม่ยากหรอกครับถ้าเกิดเราพยายามเนาะบางคนบอกโอ้ฟาร์ม 2-3 เดือนเพิ่ง90กว่า มันก็ต้องดูด้วยครับว่าน้องฟาร์มแบบไหนเนาะแต่อันนี้พี่เอามาเป็นแนวทางอย่างเดียวนะเผื่อน้องๆอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็สามารถเม้นไว้ใต้คลิปให้พี่ด้วยนะครับ <laughs> ก็คือพี่ก็จะได้ศึกษาด้วยนะครับผมต้องบอกว่าพี่ก็เป็นคนเปิดรับอะไรใหม่ๆเหมือนกันเนาะเวลาน้องๆคอมเมนต์อะไรมาเนี่ยผมพี่ก็ไปลองทำเอาไปลองทุกอย่างเหมือนกันนะครับผมว่าอันไหนมันดีอันไหนมันไม่ดีอันไหนมันดีกว่ากันจริงๆแล้วมันก็ดีทั้งหมดนั่นแหละครับแต่อยู่ที่ว่าอันไหนมันจะดีมากน้อยกว่ากันไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับผมก็เป็นการพูดคุยกันด้วยเนาะ โอเครู้สึกว่าตอนเนี้ยพี่มาครึ่งทางแล้วนะแล้วเกาะพี่ก็แตกไปแล้วด้วยชุดหนึ่งเดี๋ยวพี่ต้องออกไปรีดันแล้วก็เปลี่ยนเกาะใหม่เข้ามานะผมมองว่า พูดได้อยู่ขืนอยู่แบบนี้ไปก็เดี๋ยวจะตายเอานะครับผมก็ เนาะเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนตอนนี้ก็เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูข้างนอกแล้วกัน ยังมีหมาป่าอยู่ยังมีหมาป่าอยู่ยังมีหมาป่าอยู่ ตอนนี้คูณ15หมดไปแล้วนะผมไอ้เจ้ากล่องก็หมดแล้วเนาะ โอเคตอนนี้พี่เวล77แล้วนะครับผมนอกประมาณ10กว่านาทีที่ผ่านมา10กว่านาทีที่ผ่านมานะผมพี่ก็เลเวล77แล้วนะฮะเป็นไง10นาทีที่ผ่านมาไวไหมอ่ะก็ไวอยู่นะ <laughs> ไหนในนี้มันมีปลาอะไรอย่างว่าบอกมันมีปลาเวลมันสูงด้วยตีปลาน่าจะเวลขึ้นหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะผมแต่คุณเกาะนี่เละแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอกินก่อนหิวหิวหิว เกาะแตกด้วย โอเคครับผม ไป ออกไปนอกถ้ำก่อนครับให้มันรีนะผมวิธีการรีถ้ำก็ออกนอกถ้ำแล้วก็เข้ามาใหม่เนี่ยทุกอย่างข้างในมันก็จะรีก็จะมีไดโนเสาร์หรือมีพวกสัตว์ป่าในถ้ำอีกเพียบเหมือนเดิมเนี่ยผมโอเคพี่ออกมารีปั๊บกระตุกแล้วไป เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนชุดเกราะก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดเกราะอ่ะฮะไปใส่ไป โอเคสิ่งที่ขาดไม่ได้เนี่ยผมก็คือ ต้องบอกว่าสิ่งที่พี่ขาดไม่ได้เลยคือหูแมวนะครับผม <laughs> มันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผมมันดีต่อใจแค่นั้นเอง <laughs> ใส่แล้วรู้สึกดีนะผมมันต้องมีของมันต้องมีนะผม นี่ถอดออกมาถอดออกมา โอเคเดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนพวกนี้หนักนะฮะ ใส่ลากใส่เข้าไปป้าเรียบร้อยครับผมมาเป็นไอ้โดนัทหูแมวอีกแล้วนะฮะไป โอเคในถ้ำน่าจะรีแล้วนะผมก็จะมีไดโนเสาร์มากมายอีกเต็มไปหมด นะเห็นไหมมาถึงก็เจอเยติเลยนะผมยืนจังก้าอยู่ที่ หน้าปากทางเข้านะตอนนี้ เอ้าแน่มาดิมาดินี่การตีมาการสเก็ตการเอาฟันเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเราจังหวะก่อนนี่ไงไอ้ไงโอ้โดนลุมโดนลุมโอ้ยกันไม่ได้แล้วทั้งหมาป่าทั้งไอ้นี่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นติใจเย็นติเราอ่ะ โอเคครับผมก็ รีเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวโอ้ย ไอ้หมาตัวนั้นนี่มันกระตือรือร้นนี่จะมาสังหารเรามากเลยนะเมื่อกี้มันกระโดดข้าม ไม่ต้องมาฆ่ากูขนาดนั้นก็ได้พวกมกนี่ไอ้ลูกหมาน้อย ยิงเลย นี่ไงไอ้ไงไอ้ไงแต่เวลก็เริ่มขึ้นช้าแล้วนะผมเพราะว่าตอนนี้พี่เหลือแค่คูณอะไรคูณ6ไอ้คูณ7แล้วเนาะไม่ใช่คูณ6เหลือเป็นคูณ7แล้วนะผมก็ ต้องไปเก็บอีกกล่องนึง พี่ดองไว้เดี๋ยวพี่ต้องไปเก็บอีกกล่องนึงก่อน เอ้ยมาเลยเหรอมาสองตัวเลยเหรอมันยืนไม่ยืนไปนั่นแหละมันขึ้นไม่ได้มันติดบั๊ก <laughs> ยืนให้ยิงยืนให้ยิง ยืนให้ยิงอย่างก็จัดสิจัดสิจัดสิเอาหนีเอาหนีหนีไปไหนหนีไปไหนเรา เฮ้อนี่ไง ไอ้ไงไอ้ไงเอาข้างข่าวข้างข่าว ข้างข่าวข้างข่าวใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่ไงไอ้ มาสิมาสิแม่อ้าว เยติ โอ้โห โอ้ยเมื่อกี้พี่มันค้างแล้วพี่แอปเกมมันก็เด้งออกไปเลยนะเมื่อกี้โอ้โหต้องกลับมาเริ่มใหม่เลยคิดดูกลับมาเริ่มใหม่อีตอน ใส่เสื้อผ้าใหม่เนี่ยผมต้องขอเข้ามาใหม่ โอ้ save มันรีนะผมมันไม่ใช่ออนไลน์เนาะมันก็ต้องแบบต้องกด save ก่อนหรือไม่ก็ต้องให้เกม save เนาะถึงมันจะกลับไปที่เดิมเนาะเนี่ยมันเป็นออฟไลน์ก็มีข้อเสียอย่างนี้นะครับผมถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยผมมันน่าจะ save แบบ real time เลยเนาะก็คือน่าจะเป็นนาทีหนึ่ง save ทีนาทีหนึ่ง save ทีหรือเปล่า น่าจะใช่นะ แต่ออฟไลน์ก็มีข้อเสียนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่ามันเด้งหลุดอย่างเงี้ยกลับเข้ามามันจะต้องย้อนกลับไปตอนที่เรา save ตอนแรกเนาะ เสียดาย แต่ว่า อันนี้มันไม่ได้ save เยอะเพราะว่าเมื่อกี้มัน save ไปแล้วรอบหนึ่งเกมมัน save อัตโนมัตินะครับผมให้พี่ไปแล้วรอบหนึ่งก็คืออีตอนที่พี่ออกจากนอกปากถ้ำไปนั่นแหละมันไป save ตรงนั้นก็เลย ดีหน่อย <laughs> โอเคมาเอาค้างเข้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 าเหรอ โอ้ยเก็บเวลใหม่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหสองตัวสองตัวสองตัวโอ้โหโอ้โหนี่400กับ300เฮ้ย การฟันไป การมาดิมาดิ ฟันกันฟันกัน มีบล็อกมีบล็อกเดี๋ยวเนี่ยมันขึ้น save แบบนี้ ถ้าเกิดพี่หลุดอีกทีพี่ก็คงจะมาเกิดตรงนี้เนี่ยผม <laughs> โอเค หมดตรงนี้หมดนะฮะ มีปลาอยู่ในถ้ำด้วย ไอ้กล่องนั้นมันพี่น่าจะไอ้นี่ไปแล้วนะครับผม น่าจะใช้ไปแล้ว จำได้ว่าเหมือนพี่จะเอามาแล้วนะเนี่ยไม่ขึ้นจริงด้วยได้มาเก็บไปแล้วเนี่ยผมเสียดายจัง ไม่เป็นไรโอ้ยมีรอบกัดโอ้โหมีเข้าหลังเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเย็นโอ้อาจจะกระตุกหน่อยนะครับผมเพราะว่าอัดคลิปด้วยแล้วก็อยู่ในถ้ำด้วยเนาะมันก็โอ้โห ไอ้ โอ้มั่วไปหมดแล้วมั่วไปหมดแล้วมั่วไปหมดแล้ว โอ้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นใจลมลมใจลมใจลมลมใจลมลม โอ้ โอ้เหนื่อย โอเคเดี๋ยวไอ EXP หมดโอเคเดี๋ยวพี่กด เรียบร้อยครับผม โอเคดูโฆษณาเรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นคูณ7เหมือนเดิมแล้วนะผมก็คือยาตัวนั้นก็ยังไม่หมดแล้วก็EXP ที่ซื้อแบบนั้นก็ยังอยู่เนาะโอเคอันนี้กล่องนี้เคยเปิดไปยังอ๋อกล่องนี้ก็ยังไม่เปิดนะผมตอนนี้มีคูณ15แล้วโอเคไปลุยต่อ ลุยต่อลุยต่อ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นมีประเด็นตรงนั้นมีประเด็น เอาตรงไหนก่อนดีเอาตรงไหนก่อนดีอันนี้ก่อน ยิงมายิงมาเรียกมาเรียกมาเรียกมานี่ ไหนมาสิมาสิมาสิ หวดเป็นไม้เบสบอลเลยทีนี้ จริงไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงโอ้มันขึ้นได้มันขึ้นได้มันขึ้นมาใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นโอ้ยมันตบล่วงน้ำอีกแล้ว นี่นี่ เดี๋ยว มันไม่ตายสักทีวะเฮ้ย โอ้โหเลือดเหลือ2ไอเยติตัวนี้มันดื้อด้านดื้อด้านนี่ปลาแซลมอนเนี่ย ยัง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นโอ้ดูมันตบอุ้ยมันทุบ มันทุบอุ้ยมันทุบโอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ดิดิดิใจเย็นดิใจเย็นมันตบตะกระเด็นเลย โอ้แรงมันเยอะนะผมไอ เยติเนี่ย ตัวนี้เลือดเยอะนะโหเวล510เลยเหรอ เวลสูงนะผมเยติตัวนี้เวลสูง มา มาในน้ำก็ในน้ำหวดในน้ำก็ในน้ำมา ตายยังเนี่ย โอ้ตายเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยว status ก่อนครับโอเคตอนนี้ก็เวล78แล้วนะครับผม นี่ เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณฟาร์มมาประมาณสักตีๆแล้วก็ประมาณสัก เกือบ20นาทีนะผม20นาทีหรือไม่ก็เกือบหรือไม่ก็ถึงแล้วก็ไม่รู้เนาะ <laughs> คาดว่าน่าจะประมาณ20นาทีก็เวลเพิ่มขึ้นมาตอนนี้70กว่าๆแล้วนะผม78แล้วนะฮะ โอเค ดูใช้เวลาแค่20นาทีเองอะ <laughs> มาไหน จริงๆแล้วฟาร์มกับพวกไอ้เจ้าไททันหรือกับพวกอันนี้ก็ได้นะ พวกอัลฟาตระกูลอัลฟาก็ให้เวลเยอะเหมือนกันนะครับผมให้ EXP ค่อนข้างเยอะแต่ว่าหาตัวยากเหลือเกิน <laughs> ไม่ค่อยเจอนะครับผมส่วนไททันนี่ก็ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแหละ ก็เลยไม่เห็นเดินผ่านอยู่แหละครับแต่ว่าเดี๋ยวเก็บไว้จับดีกว่า <laughs> เวลาหาจะได้หาง่ายๆไม่ต้องหายากหาเย็นนะครับผม ยังไงยังไงยังไงอะเราอะยังไงอะเราอะเฮ้ยเอายังมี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 อีกยังมีอีก ยังมีอีกเหรอฮะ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  ไหนไหนไหนอะไรอะไรอะเราเฮ้ยเป็นเด็กไม่ดีเลยนะ อันแน่มีตกใจมีตกใจกูนี่ต้องตกใจมึงไม่ใช่มึงตกใจกู <laughs> ไอเยติ มาดิมาดิอ้าวไปไหนแล้วเอาตายหมดแล้ว โอเคหมด ได้อีกเวลหนึ่งเป็น79แล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวอีกสักกองหนึ่งแล้วกันแล้วเดี๋ยวพี่ก็น่าจะปิดคลิปแล้วนะครับผม <laughs> ประมาณ20กว่านาทีเนาะ โอเค มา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 ปะมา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 ปะนี่ไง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  ยังไงอะหลังยังไงยังไงยังไงโอมาดิ แน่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  โอเคยังอีกยังอีกยังอีกยัง โอเคครับผมตอนนี้ก็น่าจะประมาณเวล80แล้วนะผมโอเคเดี๋ยวอัพ status ก่อน โอ้ แป๊บเดียวนะผม80นะโอ้เดี๋ยว ก็ประมาณ20กว่านาทีนะผมเลเวล80เลยเนาะก็ ยังไม่หมดอีกยังไม่หมดอีก น้องๆก็ลองมาทำวิธีนี้ดูได้นะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าของพร้อมแล้วเนาะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปหา ที่เฮ้ยมีกล่องมีกล่องมีกล่องโอ้ยตรงนี้มีกล่อง Emperor Note เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับผมตรงนี้ไม่มีแล้ว เดี๋ยวไปหาที่ปิดคลิปดีกว่า <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไปหาที่ปิดคลิปดีกว่าเนาะไป ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันบ้างไหมเอ่ยถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและช่อง Donut Dodo ก็มี Facebook แฟนเพจแล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอกราบละเดี๋ยวนะอุ้ย ทำไมโอ้แต่มันเพียบเลยไหนลองทักตัวหนึ่งทักตัวหนึ่งทักตัวหนึ่ง โอ้ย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 เดี๋ยวโอ้ยมันเยอะมันเยอะโอ้ยโดนลมโอ้โห
Run.
โอ้อะไรนะวะเนี่ยโอ้ยดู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 โอ้ โอ้ยนี่มันฝูงปลาแซลมอนเขมือบโลกไงเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวจะตายจะตายจะตายโอ้ยหมดแรงด้วยโอ้ยแรงหมดแรงหมดรู้สึกไอ้ปลาแซลมอนนี่มันกัดแล้วเรา stamina ลดเลยนะโอ้ยตายตายตายใจเย็นๆใจโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวมันเยอะไปไหนเนี่ยฮัลโหลโอ้ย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 เดี๋ยวโอ้ยแรงก็ไม่มีนะผม stamina ก็ไม่มีโอ้โหดูมันกัดเอ้าเอ้าเอ้าโอ้โห โอ้ยไม่น่าซนเลยกูจะรอดไหมเนี่ย โอเคครับผมรอดแล้วครับผม เฮ้ยก็ ไปแล้วครับผมไปเจอกัน EP หน้าเนาะบ๊ายบายอุ้ย